สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วพี่น้อง หลังจากที่สาวสุขมาเที่ยวฝั่งไทยก็เจ็ดมื้อแปดมื้อเลยเนาะ ดนเติบพี่น้องคิดฮอดครอบครัวแล้ว ตอนนี้ก็กำลังท่ารถเมล์หรือว่ารถบัสเนาะพี่น้อง บ๊ายบายประเทศไทยแล้วเจอกันใหม่เด้อ รถบัสมาแล้วพี่น้อง มื้อนี้คนหลายขนาดเลย บ่ฮู้ว่ารถสิพอกันนั่งหรือบ่น้อ สุดท้ายแล้วรถก็บ่พอคนเนาะพี่น้อง สาวสุขได้นั่งอยู่ทางหน้าเนาะ นั่งกับโซเฟอร์รถ แล้วหลายคนก็ได้ยืนเอาเนาะ เพราะว่ามื้อนี้ไผก็อยากกลับบ้านพี่น้องเอ้ย บ่อยากรอรถดนเนาะ รถรอบนี้มาก็เลยพากันรุมขึ้นเลยเนาะ เพิ่นกำลังพาขี่ข้ามสะพานไป จ้ำพาสปอร์ตอยู่ด่านสะหวันนะเขตเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้มีแดดเนาะพี่น้อง ขี้เมฆหลายหลายเลย น้ำของก็ขึ้นขนาด เต็มตาฝั่งเลย นั่งรถแต่ด่านมุกดาหารมาฮอดด่านสะหวันนะเขตนี่ก็จะประมาณห้านาทีก็ฮอดแล้วพี่น้อง ฮอดฝั่งลาวเราแล้วเนาะ ก็บ่ได้ใช้เวลาโดนพี่น้องแป๊บเดียว ฮอดฝั่งลาวแล้ว สาวสุขกำลังต่อรถตู้เมือบ้านพี่น้อง เมฆดำก็อยู่เซิงเทิงหัวเลย ฝนสิตกห่ำสาวสุขแล้ว ตอนนี้สาวสุขก็ได้มาฮอดเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง คือตอนมานำทางนั่นก็กั้นใจขนาดพี่น้องย้านฝนตก สุดท้ายแล้วฝนก็บ่ตกให้จับดีเนาะ ตอนนี้กำลังฟ้ามืดอยู่ สาวสุขอันมาฮอดฝั่งลาวเนาะพี่น้อง มาฮอดสะพานฝั่งลาวแล้วก็มาจากสะพานมาลงที่คิวเนาะ แล้วก็ต่อรถจากคิวมาลงอยู่นี่อีกเนาะ คือมาฮอดตั้งแต่สิบสองโมงตอนเที่ยงเนาะ แล้วผัดว่าได้ท่ารถจนมาฮอดสองโมงเพื่อเดินทางมาฮอดบ้านก็ตอนนี้ก็สามโมงครึ่งพี่น้อง หรือว่าสิบห้านาฬิกาครึ่งเนาะว่าโดนเติบ ของก็สิได้ประมาณนี้เนาะพี่น้อง เก็บกระเป๋าขึ้นก่อน โอ้ยกระเป๋า ตอนนี้น้องน้อยเพิ่นออกมาหับแล้วเนาะ สาวสุขอันแจกบอกเพิ่นล่วงหน้าว่าออกมาลัดในเด้อว่าซั่นของก็สิได้สามถุงเนาะพี่น้อง นี่ อืออันนี้ก็สิเป็นกล่องสวัสดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเราสิเมื่อเบิ่งนำกันอยู่เฮือนเนาะว่าสาวสุกได้หยังมาแน่แต่ฝั่งไทยมาตอนครอบครัวเนาะสาวสุกก็ดีใจหลายพี่น้อง เดินทางมาฮอดบ้านฮอดเฮือนอย่างปลอดภัยแล้วเนาะมื้อเช้านี้สาวสุกเดินทางออกจากจังหวัดนครพนม เวลาเก้าโมงครึ่งเนาะแล้วเดินทางมาฮอดมุกดาหาร สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงแล้วต่อรถมาฝั่งลาวเนาะพี่น้องพอดีฮอดสิบสองโมงเนาะมาฮอดแล้วผัดว่าได้รอรถพี่น้องเอ้ยรถตู้เพิ่นนานออกเนาะรถตู้ที่ว่าจะมาฮอดบ้านเฮานี่นะจนมาฮอดเฮือนตอนนี้ก็สิบห้านาฬิกาครึ่งเนาะ เมื่อยเติบพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิเก็บของลงดีกว่าเนาะโอ๊ยเดี๋ยวเอาล้อเข็นมาซุกใส่ฟ้ามืดตั้งแต่มื้อเช้านี้พุ่นได้พี่น้อง ฝนนะตกหลัดอยู่ทางมานี่ได้ แล้วใกล้สิฮอดบ้านสาวสุกฝนบ่ตกพี่น้อง ดีใจขนาด ลมมาฝนก็กำลังสิมาแล้วนี่ขนของลงก่อน เดี๋ยวสาวสุกก็สิเอาแนวลงไปกินข้าวตั้งแต่ กินข้าวตั้งแต่มื้อเช้านี้พี่น้องข้าวเที่ยงก็ยังบ่ได้กินเนาะเดี๋ยวสิมากินข้าวเที่ยงก่อนจักหน่อยหิวข้าวพี่สาวเฮ็ดกับข้าวให้พร้อมเนาะมาแกะเบิ่งก่อนไป่ะสุกเข้ามาไว้พี่น้องโอ๊ย
สบายดีพี่น้องตอนนี้สาวซุกีกะมาฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วเนาะบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิได้หยังมาฝากมาตอนครอบครัวมื้อนี้
สบายด
โดยคือตอนไปตลาดนะสาวซุกบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้อง เอฟ ซี เนาะเบิ่งเนาะเพราะว่าเร่งด่วนเนาะเพราะว่าเฮาพากันจ้างสามล้อไปแล้วสามล้อเพิ่นก็ท่าดนบ่ได้เฮาก็แล่นแล่นแล่นซื้อของเลยพี่น้อง แล้วก็ได้ของครบแล้วก็ตื่นเช้ามาแล้วก็มาเนาะนี่ แม่เพิ่นก็เอาน้ำขิงมาให้ซดถ้วยหนึ่ง
เอาน้ำฮ้อนมาให้สดอะไร
น้องโตเกียวกะกำลังสิอันซับต้นกล้วยเกลือเป็ดเกลือไก่พี่น้องเกลือหมูเนาะ
ออกออกออกจากอันฝั่งไทยตั้งแต่เก้าโมงเช้าเนาะพี่น้องจนมาฮอดพี่ก็สี่โมงแลง <laughs> สี่โมงแลงเลยตอนนี้อืมซดน้ำขิงล้างคอก่อน แม่เพิ่นน่ะต้มน้ำขิงพดบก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 ถ่าอยู่ได้ เดี๋ยวเรามาเบิ่งของฝากกันเลยเนาะพี่น้อง ว่าสาวซุกนะได้หยังมาฝากครอบครัวแน่เนาะคืออันน้องน้อยเพิ่นได้ส่งบอกสาวซุกเนาะว่ามี พี เอฟ ซี ใจดีเนาะก็คือพี่พ่นเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้สาวซุกจำนวน สามพัน บาทเนาะเพื่อให้สาวซุกนะซื้อของมาฝากครอบครัวแล้วก็จ่ายเป็นค่าเดินทางกลับบ้านเนาะเป็นค่ารถ สาวสุขต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่พลหลายๆเด้อ แล้วก็ได้มีคุณพ่อเนาะพี่น้อง ซึ่งเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้สาวสุขซื้อสว่านมาให้บ่าวอ้ายเนาะ เพิ่นนั่นได้ยินว่าบ่าวอ้ายเพิ่นหยุดงานว่าซั่น หยุดงานบ่มีสว่านอันเจาะเจาะปูนเนาะ สาวสุขก็ได้ไปเบิ่งอยู่โกบอนเนาะ ป้าพี่น้องของหลายหลายอยู่โกบอนเนาะไปจนเลือกบ่ถูกเนาะ แล้วก็ได้โทรให้บ่าวอ้ายเบิ่งเพิ่นว่าเอารุ่นนี้เพิ่นว่าเนาะนี่ แล้วก็จะมีกล่องกล่องของลูกสว่านนำเนาะ มีหลายขนาด แบบว่าเราได้ซื้อเพิ่มมาอีกเดียวแบบว่าใช้ไปแหละ ถ้าว่ามันเพมันหยังแหละเราก็เอาตัวที่เราซื้อสำรองมานะมาใช้กับเป็นรุ่นใหญ่เลยพี่น้อง สว่านรุ่นนี้ราคา สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทพี่น้อง และถูกช่วงเพิ่นลดราคาเนาะ เพิ่นลดลงเหลือ พันเก้าร้อย เท่าไหร่ พันเก้าร้อย บาทนี่แหละ สว่านตัวนี้เนาะ ป้าดีใจเพิ่นลดราคา <laughs> ไปถูกช่วงเพิ่นลดราคาเลย ถ้าว่าถูกช่วงบ่ลดเพิ่นก็สิขึ้นขายราคา สองพัน กว่าคือเก่าเนาะ
โอ้ยประดังเลย
ตอนนี้ก็ฝดัง <laughs> พี่น้อง แล้วสาวซุกก็ได้ซื้อกล่องลูกสว่านหลายๆอันหั้นนะ กล่องนั้นนะราคาเจ็ดร้อย เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทเนาะ กล่องนั้นเนาะ อันนี้ก็พันเก้าร้อย
ติดเน็ตหรือเปล่าคะ
อันนั้นก็เจ็ดร้อยเก้าสิบเนาะ
บ่มีสัญญาณ
สาวซุกต้องขอขอบคุญขอบคุณคุณพ่อหลายๆเด้อ เพิ่นก็ได้โอนเงินมาให้สาวซุกซื้อสว่าน สองพันห้าร้อย บาทเนาะพี่น้อง
อ๋อน่าจะแม่นรุ่นดีเลยแหละพี่น้องรุ่นนี้เนาะ
เป็นรุ่นใหญ่
รุ่นเฉพาะแบบเจาะปูนโดยเฉพาะเลยเนาะเจาะปูนเจาะไม้เนาะพี่น้อง
แม่น แม่อันเดียวแม่เขาซื้อปลาหมึกมาฝากเจ้า
โอ้ เออเออ
พี่น้อง เงินที่พี่พลให้ สามพัน สาวซุกซื้อปลาหมึก
โอ้ย
ของมักแม่ปลาหมึกตัวแปะๆหั้นนะ
เออของมักแม่
เจ้าเพิ่นเอิ้นปลาหมึกหยัง แปะๆ แพ็คหนึ่งสองร้อยบาทเนาะ เอามาสองแพ็ค แซ่บรุ่นนี้
โอ้โอ้ ขอบคุณมากๆเด้อ ซื้อให้แม่บ่าให้เงินไหลกองทองไหลโฮมให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าอายุมั่นขวัญยืนปราศจากจากโรคจากภัยมาเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อ
ให้แม่ว่าเพิ่นเว้าดังๆแน่เนาะพี่น้อง ไมค์ยังบ่ทันได้เอามาติดเนาะ
<laughs>
โอ๊ย อันนี้ก็เป็นหน่อไม้กระแสนจากพี่สาวเนาะ ก็คืออันเอื้อยนางเพิ่นนึ่งแล้วเพิ่นเอามาให้ไว้เฮ็ดแกงสองถุง <laughs> เพราะว่าปีนี้เราก็ยังพอได้กินนะแม่
อืมอืมอืม ให้ร่ำให้รวยเด้อลูกเต้าซื้อมาให้กินก็ได้ สาธุร่ำรวยร่ำรวย
ไปฮอดนครได้เม็ดมะกะถินมา <laughs>
<laughs>
ถุงสิบบาทพี่น้องเอ้ยมันหลายว่าสิเอามาไว้กินกับส้มตำข้าวปุ้นว่าซั่นโอ้ยแม่
อยู่นะฮะก็มีกับบ่ได้แกะ
โอ้ยมันมันน้อยพี่น้องเอ้ย ฮักไปให้แบ้แล้วบ่เป็นมาก อ๋อ อันนี้ก็เป็นกล่องกับข้าวของพี่สาว เดี๋ยวจักหน่อยจึงเบิ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นอันตรวจโควิดพี่น้อง
<laughs> อื
อันเป็นของอันพี่สาวเพิ่นให้เนาะ
มอืม
ตรวจโควิด เอาไว้ตรวจโควิด
ติดติดติด
ให้โตเกียวเพิ่นนั้น
อืมติดติดเลยนะ
ติด แล้วก็พี่น้องสาวสุขได้อันได้พระเนาะคือสาวสุขได้ไปวัด
อื
วัดหยังก็โตเกียววัดจอมศรี
ม
วัด
สาว
วัดจอมศรีต้นไม้
มีผักผักแล้วมาบูชา
วัด
สองร้อยปี
แม่นแม่นนี่ วัดจอมศรีที่ว่ามีอัน
ต้นไม้
ต้นอันหยังก็ ต้นหยังก็ลืมแล้ว
ลินอัน
ต้นเกษา
บ่แม่น
บ่แม่น ต้นจุมาลีหยัง
เออแม่นแล้วแม่นแล้วนี่ต้นจามจุลี
ต้นจามจุลี
จามจุรี
วัดจอมศรี
ก็ได้ของดีจากครูบาเพิ่นฝากมาให้เนาะพี่น้อง เพิ่นมอบให้เดี๋ยวให้แม่เพิ่นเอาไว้เป็นของรักษานำเนาะ
อืมบูชาทั้งหัว
น้องโตเกียวกับบูซ่าพี่น้องเอามาบูซ่าเนาะที่ว่าเพิ่นเคยเอาให้
ในกล่องสีฟ้านี่ก็จะเป็นพระอีกเนาะ
เอาไว้บูชาบ่หนูอันนี้กะ
แบบของอย่างดีเลย
อันนี้เอาไว้อ่าน อันนี้เอาไว้แจก
เออเออเออ
นี่แม่เอาไว้บูชา
เอาไว้ไปให้ยาน้อยอยู่วัดเพิ่นเบิ่งแน่พี่น้อง
เออ อืม
เพิ่นฝากมาแจกให้เบิ่งให้อ่าน
บัดไปวัด
ประวัติความเป็นมาของต้นจามจุลีสาวสุกก็ได้กล่องหนึ่งเอาไว้บูชาเนาะเป็นของรักษา
อืมเอาไว้บูชาแล้ว
มาเออมาแม่ขนม <laughs> แม่เม็ดอันเม็ดมะอึเขาซื้อเม็ดมะอึมาฝากเม็ดมะอึแห้งเก็บกินมันๆบ่หวาน
อืม บ่ เออ เออเออโอ้ยแม่ก็บ่เคยกินจักเทื่อ
อันนี้ก็เป็นอันเจลทาผม อันนี้ของฝากน้องน้อยพี่น้องนี่โตเกียวนี่เอาอย่างง้อ
เอาสติ๊กโตเกียว
สติ๊กบ่มีเนาะพี่น้องสาวสุกบ่ได้ซอฟสติ๊กเนาะ
มีแล้วสติ๊กอันนั้นก็ได้
อืม เอาให้เพิ่นเป็นแป้งเนาะแป้ง อันนี้เป็นขนมพี่น้องขนมถั่วลันเต่ากับขนมลูกเกดเนาะซอฟออกมาจากเซเว่นมื้อนั้นเนาะของน้องน้อยได้อันแว็กผมเนาะแล้วก็ขนมของซื้อจากเซเว่นแล้วก็มีอันนั้น
เนี่ย อืม
สาวซุกซื้ออันที่ว่าใส่ผ้าบ่แม่นใส่ผ้าใส่ตู้
ใส่ตู้เสื้อผ้า
ตู้เสื้อผ้าแล้วหอมเนาะเอาให้โตเกียวถุงหนึ่งแล้วก็น้องน้อยใส่บ่
เอาใส่
อี
เอาไว้
ตู้เสื้อผ้าเนาะ
ใส่ใส่ตู้เสื้อผ้าแล้วหอม
แม่
ใบใบไม้บ่ลูก
ใบไม้
คือมากาโตะ
ดอกอันดอกอันดอกไม้ดอกอัน
ดอกมากาโตะ
เออ
<laughs>
หอมเนาะ
เบิ่งเบิ่ง
เอาใส่ตู้เสื้อผ้า
อืม
เพิ่นเอาไปอบ
แม่นติ
อืม
เอาให้น้องน้อยถุงหนึ่งเนาะซื้อมาสามถุง
อืม
เพิ่นก็สร้างเฮ็ดเนาะ
เออ
เอาพี่น้องอันนี้สาวซุกซื้อมาฝากโตเกียวเพิ่นเนาะอันนี้รองเท้าเนาะซื้อมาฝากโตเกียวเพิ่นไปเลาะถนนคนเดินเนาะ
สีดำ <laughs> ทองเฮาก็มีให้สาวซุกคือกันเนาะพี่น้องทั้งเป็นแบบเครื่องสำอางเป็นเซตเลยแล้วก็เป็นเกิบเนาะ
อ่ะอันนี้ให้ไหนสิแกะได้เนาะ
กับสะของให้สาวซุก
ปาดเอา
โตเกียวมีดมาเนี่ย
สวยไหม เบอร์ M สามสิบเจ็ด
เดี๋ยว อันนี้เป็นอันนั้นโอ้ แล้วก็มีมากไหมสาวสาวซุกซื้อมาฝากครอบครัวอุ้ย
องุ่น
อยากซ้ำเนาะ เพราะว่า
เออ มาไก่
ตึกเต่งพี่น้องเลย นี่องุ่นสองกิโลองุ่นไร้เม็ดเพิ่นว่า ลูกใหญ่ๆเลยนี่ อืมสองกิโล
เห็นเพื่อนรีวิวว่าแซ่บแซ่บพี่น้ององุ่นนี่เนาะหวานบ่บ่ส้มได้หวาน
แม่นหวานเพิ่นว่าเนาะ
เนื้อหลายเนาะก็เป็นตาแซ่บขนาดเลย
แล้วก็มี แอปเปิ้ลแอปเปิ้ลกับสาลี่สองกิโลกว่าเนาะ องุ่นก็สองกิโล แม่อันนี้อัน <laughs> พี่น้องสาวซุกสิเว้าให้ฟัง สาวซุกไปเลาะถนนคนเดินเนาะ และพอดีมีพี่ เอฟ ซี ที่ใจดีเพิ่นเห็นสาวซุกเนาะ เพิ่นเห็นพี่สาวก่อนทีแรกแล้วเพิ่นแล้วทักมาว่า อันแล้วเพิ่นแล้วออกมาส่องเบิ่งเพิ่นว่าใช่สาวสุกไหมเพิ่นว่าเนาะใช่สาวสุกหรือเปล่าเพิ่นว่าประมาณนี้แหละ สาวสุกก็เฮ็ดหน้างง <laughs> แล้วสาวสุกก็ว่าใช่จ้าว่าซั่น แล้วบัดนี้เพิ่นก็ เอิ้นสาวสุกเข้าไปในร้านเพิ่นเพิ่นน่ะขายของอยู่ถนนคนเดินเนาะ แล้วเพิ่นว่า ไปเลือกเอาเสื้อมาฝากแม่หวานี่เด้อเพิ่นว่าเนาะ
เออ
สาว <laughs> เพิ่นก็เลยว่าให้เสื้อมาฝากแม่หวาสองโตเนาะพี่น้องนี่
ว้า
โอ
เสื้
้
โตพี่
อมาฝากแม่หวา
มักได้แม่ค่ะเสื้อแบบนี้ค่ะ
น้องเอ้ย ถูกใจแม่หวาแล้วเลยนี่ฮะ
เออแม่แม่เคยนุ่งแบบนี้แบบนี้
สาวซุกได้ซักแล้วไปที่แฮมฮ้อยเนาะ
<laughs> ถึกว่านี่ เออ
นี่
ซักละ
เออเออเออถึกใจแม่ละเสื้อ
แม่
แม่หวามักใส่เสื้อบ่มีแขนพี่น้องมักแขนกุดแบบนี้เลยนี่นี่นี่
หมดอันนี้ค่ะเออ เออ มันเย็น
พี่
มักใส่แบบนี้ไหน
พี่ เอฟ ซี เพิ่นว่าแม่ว่ามักสีตับหมูแม่นบ่เพิ่นว่าเนาะนี่เด้พี่
ไม่เอา
เอ
น้องสีตับหมู
นี่สองสีเลย
อเออเออ
ส่วนอันนี้นะ สาวซุกว่าอัน จะซื้อมาฝากเบ้าอ้ายแต่ว่ามันโตน้อยพี่น้องเบ้าอ้ายคือจะใส่บ่ได้เนาะ
ได้
น้องน้อย
เอา
อยู่ติ
หาแล้วเออให้น้องน้อยหาแล้ว
การอุดหนุนพี่ เอฟ ซี ใจดีเพิ่นนั่นแหละบ่แพงโตละเก้าสิบเก้าบาทงามๆเลย งาม
อืม
เบอร์เบอร์สิบสิบอย่างน้องน้อย
สิบเก้า
เอาวันวันเกิดเลยเลยค่ะ
สิบก็ เอ้าแม่นบ่
โอ้ ถึงวันเกิดน้องน้อยเลยว่าสิบ
อ่า
สิบเก้ากันยา
วันที่สิบเก้า
อืม
พี่น้องนี่เสื้อมาฝากน้องน้อยตัวหนึ่งเนาะ อันนี้นะเป็นผ้าสิ้น ผ้าสิ้นอันเอ้ยนางเพิ่นซื้อฝากแม่หวาเนาะตัวนี้เนาะแม่
เออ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 
โอ้งามเลยพี่น้อง
<laughs> พี่น้องสาวซุกอันซื้ออินทผลัมมานำโลนึง <laughs> หนึ่งกิโล เพราะว่าอัน
คักเนาะ
มันถูกอยู่ฝั่งไทยนะกิโลละสองร้อยเก้าบาทเนาะนี่นะ
อืมอืม
อินทผลัมนี่นะแม่หน่วยใหญ่
อยู่พี่แพงกว่าบ่
อยู่พีกิโลละสองแสน
ป้าทุก
แมน
อุ้ยตก
แพงโพดอยู่
อยู่ลาวกิโลละสี่ร้อยบาทพี่น้อง
อันนี้กิโลหนึ่งพี่น้อง
เท่าไหร่น้อย
สองร้อยเศร้า
เออ
ถือกว่า ซื้อมากิโลหนึ่งเห็นนั้นเพิ่นขายอันติดป้าย
ถูกกว่าบาทหนึง โลหนึ่งบ่อันนี้ค่ะ
กิโลกว่านิดๆ
ก็ถูกกว่าหน่อยหนึ่งละสองร้อยซาว
แม่น สาวซุกอันเห็นมัน
ลื่นเดียวหน่อยเดียว
ถูกแน่พี่น้องโอ้ยลื่นลื่นเครื่อง มันแซ่บเนาะเคยกินตอนนั้นก๋วยเตี๋ยวเพิ่นเอาให้ซีมตอนนั้น โอ้อันนี้นะเป็นหอยแครงเด้อพี่น้อง หอยแครงสด
เออ
แต่ว่าเฮาห่อใส่ถุงเย็นไว้เนาะ เพราะว่าย้านเพิ่นเสีย สองกิโล
อืม
หอยแครงสด
อืม
แล้วก็มีปลาทู ปลาทูแตะ ปลาทูนึ่ง
เออแม่มัก <chuckles> แม่มักให้ลูกซื้อมาเด้อจากสองแตะแม่สั่งลูกซุก
นี่ นี่เด้แม่ยังงามๆ
ปลาทู
เออ
อยู่นี่
นึ่งพี่น้องแซ่บ
ลูกก็มักกินได้ ลูกก็มักกินแม่ก็กิน
เนื้อหลายอีก
อืม
แตะละสามสิบห้าบาท สามแตะร้อยเพิ่นว่าเนาะ
อืมเอามาป่นมาแจ่วก็แซ่บป่นแล้วก็มองข้าว
มีแต่ของที่อยากได้พี่น้องเลยแต่ว่า <laughs> มันแบบว่า เอาซ้ำนี้เนาะพี่น้อง อันนี้อหย่างเนาะลืมแล้ว โอ้อันนี้เป็น เป็นเนื้อเนื้อย่างบ่แม่นเนื้อย่าง เนื้อหยังก็
โคขุนบ่
เนื้อเนื้อที่เฮาจ้ามมานะ อันนี้แหละของต้อนจากเอื้อยหมีเนาะ เอาไว้ปิ้งกินกับข้าว แล้วก็จะมีอัน โอ้ <laughs> อันนี้เป็นกระดูก กระดูกอันเอามาต้อนน้องหมาเขาได้นี่ได้
เออ เออเออมาก็ดีใจแล้วกระดูก
กระดูกกระดูกหมูมาฝากน้องน้องหมาเฮาเดี๋ยวอันจักหน่อยจึงเอาไปต้อนเพิ่นเสียดายเนาะแม่เนาะ
อืม อืมเอามา
น้องหมาเฮาอยู่บ้านเพิ่นบ่ได้กิน
เอามาโลดขันไปค่ะอืมเอามาให้หมาเฮา
อืม แช่ตู้เย็นเอามาให้น้องหมาเฮาเนาะ อันนี้เป็นห่อส้มสาวซุกซื้ออันสาวซุกหิวค่ะ <laughs> ห่อส้มหมู แล้วก็มีหยังอีกเนาะอันนี้มันหยังอีกเนาะนี่ โอ้ ของต้อนจากเอ้ยมี อันนี้ก็เป็นเนื้อพี่น้อง
อืมแล้วจะเก็บเข้าตู้ไว้
เนื้อ เนื้อหมูเนาะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของต้อนจากเอ้ยนางเนาะ เป็นห่อส้ม ส้ม เออส้มหึอิหยัง
ไก่ตอดมือ
ส้มหยังก็ส้มปลาเนาะตัวนี้เนาะส้มปลา
ไก่หิวหิวอาหารแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวซอยอาหารต่อกันใช่แม่มีดแม่
กะ โอ้แล้วกะสาวซุกเห็นหยังเลย
ใช่มีดไปใส่เลย
แล้วสาวซุกก็ได้ของฝากจากหลวงลุงเนาะเพิ่นฝากมาให้สาวซุกอยู่อันนครพนมพี่น้อง เคอรี่มาส่งอยู่นครพนมเนาะ อันนี้เป็น power bank เนาะ เพิ่นฮู้ว่าสาวซุกบ่มี power bank เพิ่นก็เลยฝากมาให้เนาะ เพราะว่า
เอาแม่คนละเทนะ
ของเพิ่นซื้อมานะมันมีอันหลายอันเนาะเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ใช้เนาะ
อืมใส่ถุงยางน้อยนี่
เดี๋ยวแกะเบิ่งก่อนเดี๋ยวเอามีดมาให้แหน่
เอาไปแล้ว
เอาแม่มีดเฮาบ่เห็น
นะเจ้ากระปะลงหั่นเดี๋ยวลูก
ไก่จนตอดมือหิวเขา
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้ว แกะเบิ่งก่อนสาวซุกยังบ่ได้แกะเลย รอบนี้ได้ของฝากของต้อนหลายขนาด <laughs> บอกอ้ายเพิ่นไปใส่โตเกียว
บ่อ้ายเพิ่นไปซอยเวียกเฮือนไอ้เสียงเนาะพี่น้อง
เออ อ๋อ นี่เดนี่เดออกมาแล้ว Power Bank นี่เด้พี่น้อง อัน
ใช่ลูกอย่าซื้อ
แต่ละบนเพิ่นเขียนว่าจักพันเนาะ มีสองอันเนาะเพิ่นฝากมาให้ นี่ โตเกียวหรือว่าน้องน้อยสิเอาโตเกียวหรือว่าน้องน้อยยังบ่มี อันสาวซุกเอาอันหนึ่งเนาะ เอาตัวนี้ <laughs> ตัวนี้ได้อันจักพันสองหมื่นสองหมื่นแอมป์เนาะสองสองหมื่นมิลลิแอมป์ โอ้เพิ่นเขียนเป็นภาษาอังกฤษมาให้อีกบ่นี่ ทางหลังเนาะ
อืม
นี่เพิ่นฝากมาให้สองเครื่องเนาะ เพราะว่าเพิ่นน่ะมีอันสามเครื่องเพิ่นบ่ได้ใช้พี่น้อง ป้าได้ของฝากของต้อนหลายขนาดนั้นไหมเนาะ
อืมโอ้ยดีใจเด้แม่
เอาสว่านไปพุ่น <laughs> สว่านเดียวสาวซุกสิให้บ่อ้ายเพิ่นรีวิวให้เบิ่งเป็นคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ว่ามีหยังแหน่อุปกรณ์หั้นเนาะสาวซุกซื้ออัน เบิดไปประมาณ พันเก้าใส่พันเจ็ดเบิดพันเบิดสองพันเจ็ดร้อยบาทเนาะพี่น้อง <laughs> สว่านเนาะ
ทางลุกทางอย่างพร้อมเนาะ
แม่น
อืม
สาวซุกต้องขอขอบบุญขอบคุณ คุณพ่อหลายๆเด้อที่เพิ่น ให้อั่นสาวซุกซื้อสว่านมาให้บ่าวอ้ายเนาะเพื่อได้สร้างเฮือนต่อ และขอขอบคุณพี่พลเนาะที่เพิ่นฝากเงินให้สาวซุกเพื่อซื้อของมาต้อนครอบครัวและก็เป็นค่าใช้จ่ายในการเดินทาง แล้วก็ขอขอบคุณหลวงลุงหลายๆเด้อที่ฝาก Power Bank มาให้เนาะโอ้ฮอบนี้ขนของฝากมาเกือบบ่ไหว
อืม
สาวซุกขออวยไส้ให้พรให้คุณพ่อและครอบครัวจงอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนทรงหมานร่ำรวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อปรารถนาสิ่งใดขอให้สุขสมหวังทุกประการ และขออวยไส้ให้พรให้พี่พลและครอบครัวจงอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืน คิดสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดขอให้สุขสมหวังทุกประการร่ำรวยเงินทองไหลมาเทมาเด้อนอนหลับในเงินหมื่นนอนตื่นในเงินแสน และขอขอบคุณหลวงลุงเนาะขอให้หลวงลุงจงอยู่ดีมีแฮงอายุมั่นขวัญยืนเป็นฮ่มโพธิ์ฮ่มไทรให้ลูกหลาน
แม่อยู่คอ <laughs> แม่ขอขอบคุณมากๆเด้อให้ลูกสุกเอาเงินเอาอย่างให้ลูกสุกซื้อมาเด้อให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าเด้อให้ลูกสุกมื้อเช้ามื้อแลงให้ไหลเข้าเต็มกระเป๋าแน่นอั่งเด้อเงินคำให้ไหลมาคือแม่น้ำเงิมไหลตึงคือแม่น้ำของนี่เด้อร่ำรวยร่ำรวยเด้อเอาเสื้อเอาผ้าให้แม่เด้อสาธุ
น้องโตเกียวก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อ
สาวซุกต้องขอขอบบุญขอบคุณพี่ เอฟ ซี ใจดีอีกครั้งเนาะที่เพิ่นเอาฝากเสื้อมาให้แม่หวาเนาะสองตัวเลยนะแม่เนาะงามถึกใจเนาะ
อืม อืม
เพิ่นฮู้อีกว่าสาวซุกว่า เพิ่นฮู้อีกว่าแม่หวานะมักสีน้ำสีตะหมูเนาะ สาวซุกก็บ่คิดว่าเพิ่นสิจื้อสาวซุกพี่น้องมื้อนั้นน่ะเสียดายสาวซุกบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ บ่ซั้นสาวซุกก็สิรีวิวร้านเพิ่นเลย <laughs> แล้วก็จะเห็นเพิ่นเลยเนาะในคลิป มื้อนั้นน่ะไปเลาะหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้ยบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำเนาะ ดีใจที่ว่าเพิ่นจื่อเฮาได้เนาะ
เออเพิ่นขายเครื่องเนาะ
แม่น เพิ่นเว้าว่าฮู้ว่าสาวสุขข้ามฝั่งไทยแล้วเพิ่นเปิดถนนคนเดิน เพิ่นก็คอยทางสิเห็นสาวสุขผ่านมาทางนี้บ่เพิ่นว่า <laughs> สาวสุขก็แบบดีใจหลายพี่น้องเอ้ยบอกบ่ถูกเนาะแล้วก็ไปเห็นเพิ่นก็เฮ็ดโตบ่ค่อยถูกเพราะว่า เพิ่งจะเจออันพี่ FC อันแบบว่า ครั้งแรกเลย ที่ว่าไปฝั่งไทยเพิ่นมาทักเฮาเนาะ ก็ประมาณนี้เลยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสาวสุขเซโน Beauty หน่อยเด้อ
สบายดี
สบายดี
บาย